กัดทำไมกัดสมุดพี่เมฆทำไม
เมฆวาดไม่สวย
ว่างจัดเหรอเราอะ ฮะ
เบียร์
เบื่อเหรอ กินข้าวดีกว่า เนียนๆกินข้าวไป แม่คงไม่โกรธเราหรอก แม่ไม่โกรธใช่ไหม ไหนดูดิน้ามาดูสภาพสมุดหน่อยสิ แม่ไม่โกรธหรอกกินข้าว
ประกอบคำรับสารภาพ
กินข้าวแม่ต้องดีใจแน่เลยเห็นพี่กินข้าวเนี่ย แม่ต้องดีใจแน่เลยนะอย่าไปหยิบมาอย่าไปเชื่อแม่
อ๋อ
ไหนดูสิ
อ๋อพี่มากเหรอพี่เมฆวาดทุกหน้าเลย
อ๋อพี่เมฆวาดทุกหน้าเลย
ขำอยากเอ้ยขำอยากดูนะดูฝีมือพี่เมฆสิเอาสมุดการบ้านมาวาดรูป
โอ้ อ๋อ เออ
พี่เมฆช่างเป็นคนเก่งจริง
พี่เมฆ เออ
ดูฝีมือสิ
กินข้าวดีกว่าแม่จะได้ไม่โกรธแม่บอกว่าพี่กินข้าวแล้วน่ารัก นะเอาข้าวมาเทให้พี่อีกหน่อยเร็ว จะหมดแล้ว
หมดแล้วจริงๆนี้ก็หมด คึกคักอยากจะกินตอนนี้นะลูกนะ
เออคึกคักอยากกิน หิวข้าวเหรอ นะเร็วๆนะเดินช้าตุ้ยนุ้ยตุ้ยนุ้ยอยู่ พี่อยากหิวข้าวตอนนี้ก็จะกินตอนนี้แหละ ว่างจัด ไม่มีอะไรทำ น้องก็ไปนอนแล้ว นะ
น้องตูมขโมยกินทุกอันเลยลูกกินอันนี้ไปก่อนนะ
เหรอ อ๋อ น้องตูมขโมยกินทุกอันเลย ตูมกินหมดแล้วเหรอ น้องตูมผู้ไม่เลือกกิน กินอันนี้ก็ได้อร่อยเหมือนกันนะ ดูสิ ส่องหน้าผู้กระทำความผิดก่อน ไม่อย่าส่องนานนะมันเขิน
พี่แค่อยากดูเฉยๆอะเปล่า
<laughs> พี่เมฆวาดอะไรอะสวยเหรอ น้าเอามาอีก จะหมดแล้ว
ไหนลูก
เออน้าเทน้อยไปเปล่า
กลัวขามกินไม่หมดกลัวขามเบื่อ กลัวขามไม่ชอบรสนี้
ชอบแหละนะดูสิดูจากการกินแล้ว หิวอะดิ หิวอะดิไม่ยอมกินนะดิเมื่อเช้าอ่ะ
น้องเมฆ
อร่อยมันอร่อยเลยโอ้มันชื่นใจนะ สอกินเกลี้ยงอีกแล้วนะมันชื่นใจอ่ะเอาอีกเอาอีกโอ้อ่ะเทให้เยอะเลย เทให้เยอะแล้วจะไม่กินเคยดูนะ อร่อยนะ มันอร่อยนะ นั่นไง อิ่ม นั่นไง อิ่ม กินต่อสิเทให้แล้วกินต่อกินต่อไปไหน
ยาดม
<laughs> มาเลยมากินต่อ โอ้โหสาเทให้มากินต่อแล้วนี่มากินมากิน กินเลยกิน อยากหยองแม่ อยากหยองแม่ เอาเลยอีก เอาเลยอีก ไม่เอาอย่าเล่น มาแล้วตุ้มตุ้ยมาแล้วตุ้มตุ้ยมาแล้วนะ นะมาเร็ว
ไหนกินอะไรกันอะ
กินอะไรกันนะ พี่ขามกินอะไรเหรอ แม่เรียกพี่หรือเปล่าเมื่อกี้ <laughs> แม่เรียกพี่หรือเปล่าไหนดู เดี๋ยวแม่เอาข้าวมาให้ดิดูดิตุ้มตุ้ยกินอะเปล่า กินไหมตุ้มตุ้ยกินไหม กินเปล่า เนี่ยพอกินด้วยกันแล้วมันจะอร่อยมันจะแซ่บ แย่งกินแล้วมันอร่อย กินเลยเราอ่ะกินเลย เห็นไหม <laughs> กินด้วย อร่อยอย่างนี้เองมันแย่งกันกิน มันมีความสุข นะ
ถ้ากินตัวเดียวไม่กินใช่ไหม
ใช่ไม่ค่อยกินตัวเดียวอ่ะ พอได้แย่งกันนั่นแหละมันมีความสุขมันอร่อยขึ้นมาเลย จุมุจิมิกันยังเลยเราอ่ะฮะจุมุจิมิ ขามครับตุงครับ
อย่าเพิ่งเรียกกินอยู่
<laughs> แม่ก็หิว <laughs> แม่ก็อยากกินบ้าง ดีแล้วพอดีเลยพี่ตุมกินเสร็จแล้วพี่ตุมกินยากับแม่นะนี่คืออาหารเย็นพอดีเลยลูก
นี่อาหารเย็นแล้วเหรอแม่
<laughs> อาหารเย็นแล้ว
ก่อนนอนมีอีกมื้อไหม
มีมือพิเศษก่อนนอนเป็นนมไงมือพิเศษ อะตูมกินต่อเห็นไหมอย่าเลิกกินดิพี่ขามก็เลิกกินด้วยกินไป
พี่ขามบอกว่า ปล่อยน้องตูมกินไป พี่ไม่ไหวแล้ว พี่กินมาหนึ่งชามแล้ว พี่ให้ตูมกินนะ พี่นั่งเฝ้าเฉยๆ
ดูถอนหายใจ ถอนหายใจ
น้องตูมกินให้อร่อยนะ พี่จะนั่งเฝ้าน้องตูมเอง
ต้องเสิร์ฟนะ ต้องให้แม่เสิร์ฟ <laughs> คุณชายทั้งสอง เอาเลย
พี่เฝ้าน้องตูมกินข้าว
นั่นไง ไม่เคี้ยวอีกแล้ว
มีอาการกลืนบึดกลืนบึด
ไม่เป็นไรเดี๋ยวแม่เก็บให้กิน ค่อยๆกินดิ
มันแห้งอ่ะแม่มันติดคอ
ไม่ต้องกินพื้นลูกไม่ต้องกินกินตรงนี้
มันเป็นความชื่นชอบอ่ะแม่
<laughs> เสียดายอ่ะเป็นโรคเสียดายอ่ะตูมหนูจะทำตัวอย่างนี้ไม่ได้
ตูมก็รู้จักประหยัดกินประหยัดใช้นะ
<laughs>
หล่นพื้นแล้วตูมก็ชอบกินนะ
ทำนิสัยแม่อย่างนี้ได้ยังไงไม่ได้นะทำนิสัยนี้กับแม่ไม่ได้ ค่อยๆกินหนูค่อยๆกิน ค่อยๆเคี้ยว ค่อยๆเคี้ยวค่อยๆเคี้ยว ดูอะไรอ่ะ ดูนกดูหนูอะไรอีกอ่ะทำตัวตื่นเต้นอีกแล้ว
ไปดีกว่า
พี่เมฆครับ พี่เมฆไปไหนมาครับ ดูน้องตูมกินข้าว พี่เมฆเพิ่งตื่น พี่เมฆเล่นกับน้องตูมเหรอ ครับ อ๋อเป็นไงเพิ่งตื่นเหรอคะ ดูดิ ดูเซเลบขามสิ ได้เวลาละส่องเพื่อนบ้านอ่ะ
ขุนเผือกของเรานั่นเอง กินอิ่มแล้วก็ไปส่องหน่อย กิจวัตรประจำวันของเรา
ต่อกินต่อ กินต่อเลยลูกกินต่อเลย
นี่นะครับ กิจวัตรประจำวันของพี่ขาม กินกินนอนนอนส่องส่อง
ไงไปแล้ว
สอดส่องเพื่อนบ้าน
ไปด้วยไปด้วยไปด้วย
ตอนนี้ตูมก็ตามไปแล้วนะคะ พากันไปสอดส่องเพื่อนบ้าน กิจวัตรประจำวันของเด็กๆเขา ในหนึ่งวัน เศษเสี้ยวในหนึ่งวัน <laughs> โอเคครับ